สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please นะครับผม ผมว่าหลาย ๆ คนเนี่ย คนที่แบบริเริ่มที่จะฝึกภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องมีแรงบันดาลใจมาจากแบบว่าเออชอบผู้หญิงฝรั่ง อยากจีบสาวฝรั่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากแบบอยากเทคคุยกับฝรั่ง ว่าจะคุยรู้เรื่องไหมอะไรยังไงเนี่ย วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ของผมนะ เพราะว่าตอนแรกอะจริงๆหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ผมอยากจะเก่งภาษาอังกฤษคือผมชอบฝรั่งไง รู้สึกว่าเอออยากจีบสาวฝรั่งต้องทำยังไงวะต้องฝึกแบบไหนอะไรเงี้ย วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ผมเคยไปจีบสาวฝรั่งอ่านั่นเองครับ คนแรกเนี่ยก็เป็นคนสวีเดนนะ ซึ่งเขาพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากนะครับผม ซึ่งตอนนั้นผมบอกเลยว่าย้อนกลับไปน่าจะประมาณ สี่ ปีละ ผมอะไม่ได้เรื่องเลยภาษาอังกฤษคือ ฟังไม่ออกฟังน้อยมากอะไรเงี้ยครับ คือไม่ค่อยพูดกับใครเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็โอเคสาวสวีเดนคนนี้ก็คือเรามีเพื่อนที่มีแฟนฝรั่งนะครับเขาก็แนะนำให้รู้จักอะไรแบบนี้นะครับ ก็ผู้หญิงคนนี้ก็อยู่สวีเดนเอ่อกำลังจะมาทำงานที่ไทยนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เราก็ add ไปคุย ซึ่งตอนแรกเรา add ไปคุยเออเขาสวยว่ะคือเขาสวยมากอะไรเงี้ยฮะเรา add ไปคุยแล้วก็แบบเออคุยไม่เป็นยังพิมพ์ไม่ถูกต้องอะไรนะครับ ตอนนั้นน่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ ไม่เป็นไรเรามี Google Translate ช่วยใช่ไหมเราก็ตอนนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ริเริ่มให้เราได้เก่งภาษาอังกฤษจริงๆนะ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องประโยคอะไรมากมายทักทายอะไรแบบเนี้ยคือผมอาจจะชอบไป search ใน Google ก่อน เวลาจะพิมพ์หาเขาเช่น วันนี้กินข้าวหรือยังในการถามว่าแบบ have you eaten yet หรืออะไรแบบเนี้ยคือว่าถามภาษาอังกฤษว่ากินวันนี้คุณกินข้าวหรือยังครับยังไง ให้ถูกต้องนะคือเราไปหาใน Google ก่อนนะครับผมพอเราเริ่มทำอะไรเงี้ยเราคุยไปเรื่อยๆบางอย่างเขาพิมพ์มาเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันแปลว่าอะไรวะแต่จับใจความได้แค่ศัพท์บางตัวอะไรแบบนี้ ผมก็ไปแปลมาผมก็น่าจะประมาณนี้อะไรเงี้ยครับก็คุยกันไปเรื่อยๆคุยกันมาเป็นหลายอาทิตย์เริ่มเป็นเดือนแล้วรู้สึกว่าเอออยากนัดเจอแล้วแต่คือมันยากมากสำหรับเราที่เราไม่เคยพูดภาษาอังกฤษต่อหน้าฝรั่งมาก่อน คือเขาพูดไทยไม่ได้เลย นั่นคือมันจะยากมากสำหรับผมถูกไหมครับ ผมก็โอเคงั้นเราคุยไลน์กันแล้วเราผมก็เลยคิดว่าอืมงั้นเราลอง call วิดีโอคุยกันดีกว่า คือลองวิดีโอคอลคุยกัน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเทคอย่างเดียวคือเทคมันง่ายอะครับ ผมว่ามันง่ายนะหมายความว่าเราไม่เข้าใจเราก๊อปไปแปล แล้วก็หาประโยคที่ถูกต้องมาแบบส่งให้เขาอะไรแบบนี้มันก๊อปวางได้ แต่คือการสนทนาชีวิตจริงเนี่ยใช้แบบคุยกันอย่างเงี้ยเออมันยากผมก็เลยตัดสินใจวันนั้นแบบว่าก่อนที่จะไปเจอคือ เออเดี๋ยวกูจะลองโทรคุยกับเขาดู ถ้าเราคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย เราก็ไม่ไปเจอก็คือจบเลย เพราะว่าเราไม่พร้อมอ่ะเราไปแล้วเราคุยไม่รู้เรื่องอะไรแบบนี้ ผมก็โอเคงั้นเราโทรคุย ปรากฏว่าการโทรคุยครั้งนั้นน่ะ มันกลายเป็นสี่ชั่วโมงในการคุยกันผมก็เลยเฮ้ยนี่กูก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนี่ว่าแบบว่าเออก็พูดปูปูปลาปลาคือบางอย่างเวลาเขาพูดมา เราจับใจความได้ เราก็ตอบไปแบบที่เราพอจะคุ้นๆหรือว่าที่เราเคยฝึกมาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งบางอย่างผมต้องบอกก่อนว่าผมฟังไม่รู้เรื่องทั้งหมดนะ ซึ่งเวลาเราไม่เข้าใจเราจะบอกเขาว่า I don't understand อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะพยายามอธิบายใช้คำศัพท์ที่ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบเอองูปลาปลาไป ผมก็บอกเขาว่าเออเนี่ยถ้าสมมติเราไปเจอตัวจริงแล้วเนี่ยเออแล้ว ฉันพูดไม่รู้เรื่อง ฉันพูดต่อหน้าคุณแล้วฟังไม่ออกเงี้ย แล้วฉันใช้ translate Google แบบว่าจิ้มอะไรเงี้ย น่าจะน่าจะตกใจนะ คือแบบหมายความว่าผู้คนรอบๆอาจจะมองว่าแบบน่าจะเขาคงตลกว่าแบบเออพยายามคุยเนาะแบบใช้ Google แล้วก็แบบฮัลโหล yeah อันนี้คืออะไรครับ อะไรแบบเนี้ยแบบยื่นคุยกันอะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าเขาก็เพิ่มความมั่นใจให้ผมนะเขาบอกว่า your English is fine คือแบบ you can communicate แบบว่าคุณสามารถภาษาอังกฤษคุณพอแล้วแหละแหมขนาดนี้โอเคแล้วคุณสามารถสื่อสารได้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปเจอจริงๆเราก็แบบ รู้สึกแบบว่าเกรงๆมากนะเวลาสมมติขนาดเราไปเดทกับสาวไทยเราก็เราก็ยังแบบโหลำบากอะ่ะก็ยังแบบตื่นเต้นแต่คือเป็นพอเป็นฝรั่งแล้วไม่ใช่ภาษาเรามันยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่ว่าเฮ้ยกูจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมแต่ว่าพอไปถึงอะไรเงี้ยครับเขาก็แบบกอดแบบก็เหมือนแบบทักทายของฝรั่งนะผมก็จะตื่นเต้นนิดนึงแบบกอดเลยเหรออะไรเงี้ยแต่มันจริงมันคือเป็นธรรมเนียมของเขาเป็นเรื่องปกติที่เจอกันแล้ว hey what's up how are you doing อะไรก็กอดกันแล้วก็ก็ไปเดทก็กินข้าวกันดูหนังอะไรเงี้ยครับก็ก็คุยรู้เรื่องนะคือหลังจากนั้นมาก็คุยกันอะไรเงี้ยครับก็คุยกันมาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็เป็นผลเป็นเรื่องดีมากๆเลยที่ผมเคยแบบเป็นความกล้าของผมที่เออครั้งหนึ่งเราเลยเคยได้ไปเดทกับสาวฝรั่งจริงๆที่เขาพูดไทยไม่ได้เลยสักคำอะไรเงี้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าเอ่อพอผ่านมาแล้วเนี่ยคุยกันเรื่อยๆมันเริ่มลึกลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะซึ่งพอลึกลงไปเรื่อยๆเนี่ยบทสนทนาต่างๆเวลาเราจะพูดแบบความจริงใจอะไรกันแบบเนี้ยว่าเราต้องการแบบนี้สื่อสารแบบนี้อ่ะมันอาจจะไม่เข้าใจกันแล้วมันยากเพราะว่าภาษาอังกฤษถ้าจะพูดให้ลึกซึ้งมันก็ยากซึ่งตอนนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมไม่มี skill แบบว่าลึกขนาดนั้นเราเองก็ยังแบบฝึกแบบงูปลาปลาอะไรเงี้ยฮะก็คือคิดว่าเฮ้ยตัวเองยังไม่ยังไม่เก่งพอวะที่จะอธิบายอะไรให้มันลึกซึ้งได้ในความสัมพันธ์ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแบบเราเป็นเพื่อนดีกว่า เพราะว่าแบบเออเรายังไม่พร้อมด้วยอะไรแบบนี้นะฮะก็แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็เป็นเพื่อนกันครับนับแต่นั้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมมากใครที่ริเริ่มที่จะแบบเอออยากคุยกับฝรั่งอยากฝึกภาษาอังกฤษผมว่าลองลุยไปก่อนลองลุยไปเลยแล้วก็พยายามแบบอย่างที่ผมบอกอ่ะผมมาคุยกับเขาผมก็ไม่รู้ประโยคผมก็ไปก๊อปมาแล้วก็ไปแปลว่าเออภาษาอังกฤษแบบนี้เวลาเราจะถามแบบนี้ถูกต้องนี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆในการฝึกภาษาอังกฤษเพราะว่ามันช่วยให้เราแบบขวนขวายแบบเฮ้ยประโยคเราจะคุยกับเขาเราจะบอกฝันดีเราจะถามว่าเขาเป็นยังไงบ้างทำอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษยังไงซึ่งผมก็ไปหาใน Google แล้วมันก็แล้วเราก็จะจำประโยคนั้นอะไรแบบนี้ครับประกอบกับการดูหนังว่าประโยคนั้นหนังลงหนังรักอะไรแบบนี้เขาพูดกันแบบไหนออกเสียงแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับผมก็เอามาประกอบกันทั้งหมดแล้วก็ผ่านมาเรื่อยๆก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเริ่มเก่งขึ้นแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรเริ่มพูดรู้เรื่องขึ้นเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีประสบการณ์อีกหลายๆชาตินะก็มีคนอังกฤษคนเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกตอนหนึ่งนะครับก็คือการจีบสาวฝรั่งในคนต่อไปที่โอเคเราเรียนรู้แล้วจาก บทเบื้องต้น เราเริ่มเก่งขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเราจะจีบเขายังไงเราจะเข้าทางแบบไหน ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าต่อในตอนต่อไปนะครับผมรอติดตามกัน ขอบคุณนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าจะเป็น inspiration ในการฝึกภาษาอังกฤษไม่ทางใดก็ทางหนึ่งสำหรับคุณผู้ชายที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษไปจีบสาวฝรั่ง หรือว่าคุณผู้หญิงที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษไปจีบผู้ชาย หรือว่าไม่ใช่ไปจีบเขามาจีบเราก็คุยกันอ่ะใช้อย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็อยากให้ได้ประโยชน์จากตรงนี้ในการแชร์ แล้วก็ใครมีเรื่องการจีบสาว การจีบฝรั่งแบบไหนก็สามารถแชร์ลงในคอมเมนต์นี้ได้นะครับ ก็มาพิมพ์ในคอมเมนต์สำหรับคนที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราติดตาม อี พี ต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องสาวคนต่อไปที่ผมจีบเป็นฝรั่งนะครับผมคนอังกฤษนะครับผมแล้วมารอดูกันว่าจะไปรอดหรือไม่รอดนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ